สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ คนไข้รู้ไหมฮะว่า เวลาไฟไหม้อะ คนส่วนใหญ่อะตายเพราะควันนะไม่ใช่เพราะไฟ คราวหน้าถ้าไฟไหม้อะก็ก้มต่ำเอาไว้นะฮะ จะไปไหนก็คลานเอาแล้วกัน แล้วถ้ายิ่งรู้ว่าตัวเองมีอาการแพ้ก็ต้องยิ่งระวังนะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ อ้าปากหน่อยครับ แลบลิ้นครับ ถ้าอยากจะช่วยคนอื่นอ่ะแต่เอาตัวเองไม่รอดอ่ะ
จะเสือกดิ กลับบ้านแล้ว เลิกพูดเถอะคนไข้ครับคนไข้ครับ น่ารำคาญ
เฮ้ย คุณเป็นหมอคุณถึงรู้ว่าคุณไม่เป็นไรอ่ะ ผมเป็นหมออ่ะ ผมยังต้องตรวจก่อนเลย
กูไม่ให้มึงตรวจไง เอาไปเป้งมาดิ
ผมรับผิดชอบเคสนี้อยู่นะ ผมต้องรักษาคุณให้หาย ต่อให้คุณไม่อยากให้ผมรักษา ผม ก็จะรักษา ถ้าอยากหายอ่ะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวผมจัดการเอง แป๊บเดียวเสร็จ ก็แค่นี้ หายใจเข้าลึกๆนะครับคนไข้